แต่แล้วพบกับช่องออโต้อะตอม family วันนี้น้องออโต้อะตอมนะคะ ไปเที่ยวที่สวนสนุกไดโนเสาร์ค่ะ น้องออโต้น้องอะตอมแล้วก็พี่เอิร์ธค่ะ สนุกกันมากเลย งานนี้นะเด็กๆจัดกันไปเลยค่ะ ทั้งเล่นของเล่นขึ้นไดโนเสาร์และไม่พอนะคะ ปีนวัวกระทิงก็มีจ้า อันนี้ก็เป็นตัวไดโนเสาร์ตัวแรกนะ พี่ออโต้ชอบมากเลยจ้า งานสนุกมากเลย แต่หลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมแม่ถึงลงคลิปอันนี้อีกวันรอบที่แล้วนะติดลิขสิทธิ์เพลง คุณแม่ก็เลยต้องอัดเพลงใหม่ ไม่ใช่อัดเพลงใหม่สิขอโทษด้วยนะคะ อัดเสียงคุณแม่ไปเลย เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์จ้า เด็กๆนะมาเปิดหูเปิดตา อันนี้ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะที่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ มีบับเบิลบีด้วยนะ บับเบิลบีตัวสีเหลืองเด็กๆเคยดูแต่ในหนังเนาะ มีไดโนเสาร์ มีต้นไม้พูดได้ แล้วก็มีเพื่อนๆอีกเยอะแยะเลยค่ะ น้องอะตอมได้เจอเพื่อนอยู่ในงานด้วยนะ น้องอะตอมไปเจอเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันด้วยพี่ออโต้ก็เล่นวัวกระทิงค่ะ คุณแม่ก็เคยเล่นนะตอนเด็กๆค่ะ โอ้โห หล่นมาจะเป็นห้าเลย อันนี้ออโต้ก็แข็งแรงนะ เล่นได้พักเลย เล่นได้พักหนึ่งเลยนะคะ อยู่ได้นานเลยแหละ อืม มันสนุกมากเลย อันนี้พี่เอิร์ธก็ลองดู อ่ะลองดูสิ เพลงมันๆขนาดนี้ขอลองดูหน่อยละกัน โอ้โห เอาไปหมุนไป หมุนไปเลยค่ะ หมุนไป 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 แต่เด็กๆเขาก็ต้องเปิดเพลงช้าๆเนาะ ไม่เปิดเพลงช้าแต่จะเอ่อความเร็วของกระทิงจะช้านิดนึง แต่น้องอะตอมก็เกาะดูอะ พี่เอิร์ธ พี่โอ พี่โต สนุกไหมอะ น้องอะตอมอยากเล่นบ้าง แต่น้องอะตอมไม่กล้าเลยอะ น้องอะตอมกลัววัวกระทิง แล้วกลัวความเสี่ยง กลัวความสูงด้วยอะ หมุนไปหมุนมา น้องอะตอมเวียนหัวไม่เอาอะ แต่น้องอะตอมก็อยากเนาะ เกาะดูแบบนี้ก็ได้ น่าสนุกเหมือนกันแหละ เฮ้ย เราอะน่าจะโตเร็วกว่านี้เนาะ จะได้เล่นมา เล่นบีก็เล่นอะไรอะ คุณแม่ก็พูดไปเลอะเทอะแล้วเนี่ย เอลิ้นพันกันแผลบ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 อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์นะ พี่ๆเขาก็บังคับให้อยู่ข้างหลัง อันนี้พี่เอิร์ธก็เล่นคนแรกเลย หุ่นยนต์ตัวอะไรไม่รู้อะ ตัวสีแดงๆแบบเนี้ย พี่เขาก็พาเล่นสนุกมากเลย ใครชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องออโต้อะตอมติดตามน้องออโต้อะตอมในช่อง Family อ่า พูดผิดอีกแล้วลิ้นพันกันแบบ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 ช่องออโต้อะตอม family อย่าลืมนะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ